ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผม YesterdayFall ในเกม Hearts of Iron 4 Series Achievement กันอีกแล้ว แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็น Achievement ที่มีคนพิมพ์คอมเมนต์ขอมาให้ผมเล่นดูก็คือจะเป็นตัวของ Tojo Shot First ก็ในส่วนของ Achievement Tojo Shot First หรือ โทโจยิงก่อนเนี่ยก็ในฐานะประเทศญี่ปุ่น เราต้องทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่พื้นที่ core ของอเมริกาให้ได้ก่อนที่อเมริกาจะ วิจัยอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็มันก็มีตัว Achievement อันอื่นด้วยที่เราสามารถเล่นเป็นญี่ปุ่น แล้วก็ทำไปพร้อมกันได้ด้วยเลย ก็จะมีในส่วนของ ไหนแล้วก็มี Tour de France ที่เราต้องไปยึดพื้นที่ทั้งหมดของฝรั่งเศสในแผ่นดินหลัก แล้วก็มีหน่วยทหารจักรยาน20หน่วยอยู่ในฝรั่งเศส ก็ ทำได้ในฐานะญี่ปุ่นเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายของเราก็จะเป็นตัวของ อันไหนแล้ว นี่ Sunrise Invasion ในฐานะญี่ปุ่นยึดเม็กซิโก แล้วก็ไปยึดยุโรปก่อนปี 1945 ก็เราต้องยึดเม็กซิโกก่อนที่จะไปยึดพื้นที่ในยุโรปด้วย ก็เราทำสามอันนี้ได้ ก็แน่นอนครับ เราก็จะต้องเล่นเป็นประเทศญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ไปเข้า ญี่ปุ่นกันเลย Regular Iron Man Mode แล้วก็ AI ตามประวัติศาสตร์จะได้เดาง่ายหน่อยว่าเขาทำอะไรกัน ก็เริ่มเกม ชื่อ save ก็เป็นTojo Bizarre Adventure ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในส่วนของ achievement เนี่ยคนเล่นกันส่วนใหญ่ก็คือจะเล่นบุกจากตัวของญี่ปุ่น กระโดดข้ามเกาะข้ามแปซิฟิกไปเรื่อยๆแล้วก็ไปขึ้นฝั่งเม็กซิโกอเมริกาตรงนั้นไป แต่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นครับว่าเริ่มเกมมาเนี่ยเยอรมันก็เราสามารถเข้าร่วมฝั่งอักษะได้เลย เราก็จะเข้าฝั่งอักษะก่อนเพื่อน แล้วก็จะมีส่วนของอิตาลีเราก็ไปขอจอดท่าเรือที่อิตาลีได้เหมือนกัน ก็ตรงนี้ไป ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเราทำอะไรบ้าง แต่อย่างแรกเนี่ยเราจัดการปัญหาภายในเราก่อน แล้วก็มีการวิจัย การวิจัยเริ่มมาเรา4สล็อต แล้วก็วิจัยอุตสาหกรรมหลักๆก่อนเลย ก็มีตรงนี้ แล้วก็มีตัวของก่อสร้าง แล้วก็ตัวของหลักการกองทัพเนี่ย สำหรับคนที่เล่นแนวผมนะคือแนะนำให้เปลี่ยนเป็นของปืนใหญ่ดีกว่า เพราะว่า ตัวของ สายนี้เนี่ยมันจะเน้นป้องกันตอนเริ่มเกมมาเท่านั้น แล้วก็ ความจริงก็ใช้ตัวของ Mass Assault ก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นส่วนของ Supply ตรงนั้น ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเป็นห่วงตรงนั้นเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยสนใจอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวของก่อสร้างก็แนะนำให้สร้างของโรงงานอาหาร เพราะเราต้องใช้ตัวนี้เยอะมาก ก็สร้างในพื้นที่ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเยอะบวก 70% 80% ตรงนี้ แล้วก็มีจัดการตัวของการผลิต การผลิตเนี่ยเราจะเน้นในส่วนของปืนใหญ่แล้วก็ปืนฐานราบ แล้วก็จะมีผลิตพวกของเครื่องบินตรงนี้ด้วยเครื่องบินรบ แล้วก็มี Close Air Support อยู่ไหนแล้วเดี๋ยวนึง CAS นี่แล้วก็มีตัวของ Carrier Fighter ตรงนี้ ก็สร้างไป พวกเรือเนี่ยเราก็สามารถปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยก็ได้ผมไม่สนใจเรือมากเพราะเรามีแผนของเราอยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะไปตัวของกลับมาด้านบนนี้ ก็จัดการคร่าวๆเนี่ยก็คือเราจะมีปืนใหญ่เน้นไปก่อนก็เอาประมาณนี้ แล้วก็เน้นปืนใหญ่ไว้บนสุดตรงนี้แล้วก็ที่เหลือไปใส่ในส่วนของปืนฐานราบ แล้วก็ตัวอุปกรณ์นี้ก็ได้แล้วแต่ว่าเราขาดไหน แล้วก็โฟกัสเนี่ยโฟกัสเราก็จะ ทำเราจะทำด้านขวานี่ก่อนในตัวของกองทัพเพื่อเอาตัวของค่าประสบการณ์กองทัพของเราตรงนี้30แต้มเดี๋ยวเราจะใช้ดัดแปลงพวกของหน่วยกองทัพเรา กองทัพเนี่ยการฝึกไม่ต้องฝึกอะไรเลยเพราะเรามีพออยู่แล้ว แล้วก็เอาตรง รวมทหารที่เรามีทั้งหมดนี้ก่อนมาก็สำหรับในส่วนของกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มเกมมาก็จะมีทั้งหมด60หน่วยแล้วก็จะ มีแยกออกมาเป็นฐานที่เคลื่อนที่เร็ว14หน่วยตรงนี้แล้วก็จะใส่2หน่วยนี้แยกไปในส่วนของฐานทั่วไปเราแล้วก็อีก2หน่วยลบไป เราจะเอาให้ฐานเคลื่อนที่เร็วเนี่ยมีอยู่10หน่วยพอดีว่าเราต้องการไป10หน่วยเนี่ยเอาไปสำหรับการเคลื่อนที่บุกขึ้นฝั่ง ว่าเริ่มเกมมาญี่ปุ่นจะมีตัวของวิจัย บุกขึ้นฝั่งตรงนี้เนี่ยอยู่แล้วซึ่งก็ทำได้แค่10หน่วยเท่านั้น เราก็จะเอาตรงนี้เนี่ย ไปบุกขึ้นฝั่งตัวของ ไป นั่งรอที่วิลเฮมฮาเวนตรงนี้แล้วก็ไปบุกตัวของเนเธอร์แลนด์ เพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยเราวางแผนบุกเนเธอร์แลนด์ก่อนเพื่อเป็นฐาน ทัพในการเตรียมบุกตัวของฝรั่งเศสสู้กับตัวของที่อื่นด้วย เพราะว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันก็จะมีตัวพื้นที่อาณานิคมของเขาอยู่ในตรงอเมริกาใต้ตรงนี้มีคาราคาวกับตัวซูรินาเม ซึ่งเราก็สามารถใช้ตรงนี้เนี่ยไปบุกตัวของอเมริกาได้ แต่ก่อนถึงตอนนั้นเนี่ยเรากลับมาตรงกองทัพเรือของเราก่อนด้วย ก็กองทัพเรือของญี่ปุ่นก็จะมีอยู่ทั้งหมดที่เห็นตรงนี้แต่เราไม่ไมโครผมเราจะรวมทั้งหมดที่เขามีอยู่เนี่ยเข้าเป็นกำลังหนึ่งเลย ก็เอามาเข้าด้วยกัน แล้วก็พอรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะแยกเรือดำน้ำออกมาก่อนว่าเราจะปล่อยเรือดำน้ำไปป้องกันตัวของชายฝั่งเกาะญี่ปุ่นตรงนี้ ก็แยกมาซะ แล้วก็สาเหตุที่ผมรวมกองทัพเรือญี่ปุ่นเข้าด้วยกันเนี่ยเพราะว่ามันจะมีบั๊กอยู่นิดนึง ที่เขาไม่แก้สักทีซึ่งก็ดีอยู่แล้วนะก็ ที่เห็นเนี่ยกองทัพเรือของเราก็จะมีอาณาเขตที่เราไปถึงได้เห็นแดงๆตรงนี้คือเราไปไม่ถึงใช่ไหมล่ะ ซึ่งเราก็ไปขอตัวของ การจอดท่าเรือของอิตาลีมาก็จะเห็นได้ว่าเราก็มีพื้นที่เพื่อเข้ามาในส่วนของยุโรปอิตาลีเมดิเตอร์เรเนียนตรงนี้ แต่ว่าเราไปตรงนู้นไม่ได้ หรือเปล่าถ้าเราไปเช็คในตัวของเรือขนส่งเครื่องบินเราเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพวกเรือขนส่งเครื่องบินเนี่ยจะมีระยะไกลกว่าพวกเรือเล็ก ที่มีแค่ 3,000 2,000 ตรงนี้ เราก็จะทำตัวของเลือกที่เป็นเรือใหญ่ออกมา มี3ลำตรงนี้เดี๋ยวนะ ก็เห็นได้ว่าตัวเรือขนส่งเครื่องบิน2ลำนี้เนี่ยมันจะมีระยะทาง40 กิโลเมตรทำให้มันสามารถขับข้ามตรงทะเลตรงนี้ไปได้ แล้วก็จะให้ตัวเรือ2ลำนี้เนี่ยไปจอดในท่าเรือวิลเซมฮาเวนตรงนี้ก่อน แล้วก็รอจนกว่าเขาจะไปถึงก่อน ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ส่งตัวของ10หน่วยตรงนี้เนี่ยไปเตรียมการบุกขึ้นฝั่งตรงนี้ด้วยก็เราจะตีของเนเธอร์แลนด์กัน แต่ว่าเราจะไม่ประกาศสงครามตรงๆใส่เนเธอร์แลนด์เลยเราจะประกาศสงครามใส่ผ่านอาณานิคมของเขาก่อนก็ Dutch East Indies ตรงนี้ ทำหาเรื่องสงครามตอนมีแล้วพอเรามีตัวแต้มการเมือง39แต้มเมื่อไหร่ก็ทำเลย ก็ทำไป แล้วก็ตอนนี้ตัวของเรือเราก็ได้ไปถึงตัวยูเฮลสาเวนตรงนี้แล้วก็ ปกติเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรือที่เราจอดเหลือไว้ที่คันไตคันโตนั้นเนี่ยมันจะผ่านตรงนี้ไปไม่ได้เพราะว่าระยะทางไม่ถึงใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราเอากดเลือกเรือที่ไปไม่ได้เนี่ย ไปกดคลิกขวาเพื่อรวมกับเรือที่ไปที่เป้าหมายเราแล้ว เรือพวกนั้นเนี่ยมันจะไม่สนใจระยะทางที่มันไปได้แล้วก็ ขับผ่านเขตสีแดงเฉยเลย ซึ่ง ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไงแต่ว่า มันช่วยผมคงไม่บ่นแล้วกัน แล้วก็หลังจากที่เราทำโฟกัสตัวกองทัพ70วันเสร็จครบแล้วเราก็จะกลับไปตัวของสายหลักของเรา แล้วก็ทำตัวของสายตามประวัติศาสตร์ตรงนี้ก็พอเราทำลงไปเนี่ยมันจะลงไปตัวของตัวไกด์เดอะไซบัสุตรงนี้แล้วก็เราจะเอาโบนัส ของการเปลี่ยนกฎหมายเศรษฐกิจฟรีตรงนี้แล้วก็เอาตัวการวิจัยแล้วก็โรงงานทหาร ก็เราจะ1 2 3 4 5อันไหนก่อนก็ได้ตรงนี้หลังจากที่ทำโฟกัสเสร็จ5อันนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ไปทำอะไรก็ต่อก็ได้เราฟรีแล้วก็จะไปตัวของฐานต่อก็ได้ทำตรงในทางตรงนี้ต่อก็ได้แล้วแต่ไม่เครียดตรงนั้นไป แล้วก็ตัวของแต้มประสบการณ์ทหารที่เราได้จากตัวนี้เนี่ยเราก็จะเอาไปใช้ เพื่ออัปเดตตัวของกองทัพเราตรงนี้ ก็ เห็นได้ว่าตัวทหารหลักเราเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่24แนวหน้า24กองทัพทหารราบ เราก็จะตกแต่งเพิ่มเข้าไปนิดนึงก็ใส่ตัวของปืนใหญ่เข้าไป ใส่ปืนใหญ่เข้าไปแล้วก็ทหารราบ2หน่วย ให้มันเป็นแนวหน้า40ก็อันนี้คือจะเป็นเบสิกของเรา ก็เรียบร้อยไป แล้วก็ไปเปลี่ยนพวกของทหารที่เราใช้กันก็เปลี่ยนจากตัวธรรมดาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยกลายเป็นเอาไม่ใช่กดผิดกลายเป็นตัวของทหารโอเฮนไซเดนที่เราเพิ่งเปลี่ยนไป ก็เรียบร้อย ก็เราก็ต้องมีการผลิตพวกของอาวุธทหารราบแล้วก็ปืนใหญ่ออกมาเยอะมากก็เลยผมบอกให้เน้นตัวนั้นไปแล้วก็ที่เหลือก็จะมีส่วนของการตัดสินใจตรงนี้ก็ที่ผมหลักๆก็คือมีตรงของทรัพยากรถ้าทำได้ก็ทำเลย แล้วก็มีตรงที่เป็น สนธิสัญญากันทางทะเลตรงนี้เนี่ยเรา ปล่อยอย่างนี้แหละเราไม่สนใจตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็มีตรงของ Inter Service Rivalry ตรงนี้ ก็จะเป็นการ balance กันของงบประมาณกองทัพบกกับกองทัพทะเลก็ ขึ้นมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ที่ผมแนะนำให้ทำมีอันเดียวก็คือจะเป็นตัวนี้เน้นส่งพวกเหล็กเพื่อทำอาวุธปืนตรงนี้ไปก็จะได้โรงงานทหารมา4โรงก็ทำไป ความจริงก็ทำเพิ่มก็ได้แต่ว่าผมหลักๆคือมีแค่ตรงนี้ และที่เหลือเนี่ยเราก็เก็บตัวของแต้มการเมืองไปทำตัว เป้าหมายสงครามหลังจากเสร็จตัวของเนเธอร์แลนด์แล้วก็ไปทำตัวของเม็กซิโก ก็ตอนนี้เนี่ยตัวเป้าหมายสงครามที่ผมทำกับตัว Dutch East Indies ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำประกาศสงครามผ่านตัวเนเธอร์แลนด์ เราก็จะไป ส่งกองทัพเรือของเรา ไปสนับสนุนการบุกขึ้นฝั่งตรงนี้ แล้วก็ ใส่นายพลสักคนเข้าไปตรงนี้ไป ก็เรียบร้อยเราก็จะกด เริ่มการบุกแล้วก็ไป ประกาศสงคราม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะสำหรับตรงนี้ แล้วก็สำหรับคนที่มีตัวลาเลสทองเนี่ยก็สามารถไปทำตัวของ สายลับตรงนี้ได้แล้วก็จะไปทำ สร้างรัฐบาลหุ่นเชิดในตัวของอเมริกาก็ได้เหมือนกัน จะได้ตอนบุกอเมริกาอเมริกาได้แพ้เร็วหน่อย ส่วนของการวิจัยผมก็ไม่มีอะไรแนะนำมาก ก็แนะนำแค่ทำตัวของ พวกอุตสาหกรรมตรงนี้จนกว่าจะเวลามันจะเยอะเกินไปแล้วก็สลับไปทำตัวของอาวุธปืนปืนใหญ่ ตัวของ ตรงนี้หลักการทหาร ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากครับเราก็บุกสบายๆอยู่แล้วไปก็ไปทำตัวหุ่นเชิดใน Dutch East Indies ตรงนี้แล้วก็ ไปยึดตัวของ อาราคาวแล้วก็ตัวซูรินาเม ก็ ไม่มีแต้ม ส่วนตัวของเนเธอร์แลนด์ในยุโรปเนี่ยเราก็จะทำหุ่นเชิดเข้าไปเพราะว่าเราไปยึดเขาเลยไม่ได้เราจะทำตัว Sunrise Invasion ไม่ได้ ก็ทำหุ่นเชิดแล้วก็เรียบร้อยก็หลังจากที่ยึดตัวของเนเธอร์แลนด์เสร็จเนี่ยเราก็สามารถไปทำเป้าหมายสงครามใส่เม็กซิโกได้เลยเพราะเม็กซิโกก็โดนการันตีโดยอเมริกาอยู่ ก็บาจาแคลิฟอร์เนียตรงนี้ แล้วเราก็ไป วางแผนบุกตัวของอเมริกาก็จะใช้ตรงนี้บุกก็เราจะใช้ตัวของไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วเราก็ลบทิ้งได้เลย แล้วเราก็จะไป ใช้ตัวของทหารหลักของเราเนี่ยไป บุกขึ้นฝั่งอเมริกาผ่านตรงนี้เราก็จะเล็งตัวของตรงมิสซิสซิปปีตรงนี้ไปก็สองท่าตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ด้วยก็ได้ สองท่าตรงนี้มิสซิสซิปปีกับอลาบามา ก็ตรงนี้เตรียมพร้อมแล้วก็อีกหน่วยหนึ่งก็ไปยืนรอในซูรินาเมตรงนี้ ไปยืนรอแล้วก็ แล้วพอเราบุกขึ้นฝั่งตัวของอเมริกาตรงนี้ได้แล้วเนี่ยผมก็มีแนะนำให้มีอีกหน่วยหนึ่งที่จะทำเพิ่มบุกขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือบุกขึ้นฝั่งปานามาตรงนี้เราจะได้ยึดตัวช่องแคบตรงนี้ไปด้วยเลย ก็ทำไปแล้วก็อย่าลืมอัปเกรดตัวของท่าเรือตรงนี้ด้วยว่าไม่งั้นเดี๋ยวทหารไม่มีเสบียง แล้วก็เหมือนเดิมครับเราก็แยกตัวของเรือใหญ่มา 2-3 ลำแล้วก็ไป ข้ามฝั่งทะเลตรงนู้นก่อนไม่ใช่ลำนี้นี่หว่าเดี๋ยวก็แยกมา3ลำแล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ให้ที่เหลือกดตามมา ก็เรียบร้อยไป ก็ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายสงครามเม็กซิโกผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ประกาศสงครามได้เลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อความมั่นใจเราเช็คทีหนึ่งก็ความจริงผมพลาดไปด้วยลืมให้อีก14หน่วยเนี่ยมายืนรอตรงนี้มันมีแค่10หน่วยมายืนเตรียมตัวสำหรับการบุกขึ้นฝั่ง แล้วก็ พวก14หน่วยก็กำลังมาอยู่ไม่มีปัญหาอะไรมากแล้วก็24หน่วยในซูรินาเมตรงนี้5หน่วยเนี่ยผมได้มาจากตัวของ ตัวเนเธอร์แลนด์ดัชลิชก็เดี๋ยวตัว5หน่วยนี้เนี่ยผมจะใช้ในการป้องกันท่าเรืออีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมยึดเสร็จแล้วเราก็จะดันไปเรื่อยแล้วก็ให้5หน่วยนี้มายืนกันตรง2ท่ายึดไป จะได้ไม่โดน ล้อมหลังทีหนึ่งด้วย ก็เอามาอีกทีหนึ่งตอนนี้เรือเราก็เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปกด เริ่มบุกแล้วก็ประกาศสงครามใส่เม็กซิโก ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรตอนเริ่มมานะ ก็10หน่วยของเราออกเดินทางไปแล้วก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรมาก แล้วก็นี่ลบทิ้งได้14หน่วยที่ตามมาก็เดี๋ยวรอให้ มาอีกทีหนึ่งแล้วจัดการเลย แล้วก็ให้อีกสัก2หน่วยก็ได้ไปทำการบุกตัวของท่าเรือปานามาตรงนี้ตรงแคปานามา ก็ตรงนี้ไปแล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็ ลากให้ที่เหลือตรงนี้เนี่ยมายืนรอตรง คาราคาวตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดส่งไปพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวไม่มีพวกของเสบียงอาหารนี่ก็เดี๋ยวโดนเสีย debuff ไป ก็รอให้ขยายก่อน ก็ไปสักตรงมานี้ อ๋อแล้วก็ผมลืมไปพวกเรือเนี่ยมันจะมีเรืออยู่กลุ่มหนึ่งที่เราทิ้งไว้เรือดำน้ำตอนแรกก็ให้เรือดำน้ำเนี่ยไปป้องกันพวกเรือขนส่งตรงนี้จะได้ไม่โดนพวกเรืออเมริกายิงพังทิ้งหมด ผมไม่ได้ปล่อยผมไม่มีใครยิงกันเกาะหลักเลยนะว่าผมขี้เกียจดูเลย แต่ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับเพราะว่าเราไงเราก็ยึดตัวของอเมริกาหน้าได้ก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ที่ผมบอกไปก็คือมีตัว สายลับไปสร้างตัวของรัฐบาลคนเชิดในอเมริกาก็ ทำให้ง่ายขึ้นด้วย ก็เรียบร้อยไปครับสำหรับตัวของอเมริกา ยังเหลือเม็กซิโกอีกเดี๋ยวก็ไปจัดการทีหนึ่งก็ในอเมริกาเนี่ยเราก็ ความจริงเราก็ ไงเดีย จะทำเป็นหุ่นเชิดก่อนก็ได้แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยค่อยปล่อยอเมริกาออกมาแล้วก็ทิ้งนิวเคลียร์ใส่เขาแต่ว่า สำหรับผมเนี่ยผมจะยึดอเมริกาไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อย พอเราวิจัยเสร็จเนี่ยเราค่อยปล่อยอเมริกาออกมาจะได้ไม่ต้องกลัวอยู่ด้วยว่าอเมริกาเนี่ยวิจัยพวกนิวเคลียร์หรือยัง ก็เดี๋ยวเราก็จะไปยึดพื้นที่ของอเมริกามา ก็จะมีเราจะเอาปานามาด้วยดีไหมเดี๋ยวเรายึดทั้งหมดเลยดีกว่า เราหุ่นเชิดฟิลิปปินส์แล้วก็มีพวกของ แล้วเราก็จะเหลือตัวของเม็กซิโกก็ ไปปิดฉากเม็กซิโกซะเดี๋ยวเอานี่เอาไปก่อน ก็เรียบร้อยไปครับสำหรับเม็กซิโกแล้วก็ ยึดเม็กซิโกไปเลย ตามภารกิจเราต้องยึดทั้งเม็กซิโก พอเรียบร้อยไป แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปจัดการตัวของฝรั่งเศสซึ่งยังมีเวลาเหลือเฟือ ตามภารกิจเนี่ยก็คือเราต้องเสร็จก่อนปี 1945 เอ๊ะเดี๋ยว อ๋อไม่อันนั้นคนละอันกันคือไอตัวฝรั่งเศสเนี่ยเรายึดเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าตัว ของ sunrise invasion เนี่ยยึดก่อนปี 1945 ก็ตัวของเนเธอร์แลนด์ตรงนี้เขาไม่นับเพราะว่าเราไม่ได้ไปยึดเขาเราแค่ทำหุ่นเชิด ก็เดี๋ยวเราก็ยึดฝรั่งเศสแล้วก็ไปส่งทหารจักรยานไปปั่นไปปั่นมาในฝรั่งเศสแล้วก็ผ่าน ตอนนี้ก็ปี 1939 แล้วผมก็ได้ไปทำตัวเป้าหมายสงครามใส่ฝรั่งเศสมาก็ผมแนะนำก็ได้ว่า รีบทำก็ได้ไม่ต้องรีบทำก็ได้อาจจะรอไปตีฝรั่งเศสพร้อมเยอรมันเลยก็ได้แต่ว่าผมจะแนะนำให้ รีบตีก่อนดีสุดเพราะว่าเขาก็ไม่พร้อมด้วย แล้วก็จะมีส่วนของตรงนี้ที่เป็นการบุกขึ้นท่าเรือก็ จะบุก5คน5คนขึ้นอังกฤษ5คนขึ้นฝรั่งเศสก็ได้แต่ผมจะ คือสู้สองฝั่งพร้อมกันก็ได้แต่ว่าผมก็จะพยายามจัดการฝั่งนั้นเสร็จก่อนแล้วค่อยลงไปจัดการฝรั่งเศสต่อ ก็อันนี้ผมก็มีเรืออยู่เตรียมพร้อมแล้วส่งเรือไปเช็คตรงนี้แล้วก็พบว่าตัว อันนี้จีนปล่อยไป ค้างอีก ก็ตรงนี้ไม่มีคนเฝ้าท่าเรือตรงนี้ก็เล็งเรียบร้อย แล้วเราก็ส่ง ตรงนี้ไปแล้วก็ ประกาศสงคราม ก็ไม่น่าจะมีปัญหามากตอนเริ่มมา แล้วก็เดี๋ยวนะ โอเคไปละ เกือบกดผิดแล้ว ก็ ขึ้นฝั่งไม่น่าจะมีปัญหาหวังว่า เรียบร้อย แล้วก็ให้ที่เหลือ24หน่วยมาตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องชวนตัวของเยอรมันกับอิตาลีเข้ามานะครับก็ปล่อยไปเพราะเราน่าจะจัดการคนเดียวได้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ชวนเข้ามาก็ได้ แต่มันจะมีปัญหาตอนที่เราทำตัวของ Tour de France เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ตัวฝรั่งเศสทั้งหมด ก็เรียบร้อยไปสำหรับตัวของเกาะอังกฤษแล้วเราก็จะเหลือแต่ตัวฝรั่งเศสที่ต้องจัดการ ก็น่าจะ ต้องมีน่าจะมีปัญหาตัวของเรือนิดนึงด้วย ก็เดี๋ยวเราก็ต้องจัดการทีหนึ่ง จัดการตัวที่ยังเหลือในกองอังกฤษก่อน หรือไม่ก็เราก็สามารถประกาศสงครามผ่านบรัสเซลผ่านตัวของเบลเยียมไปก็ได้แล้วก็ไป ลุยตรง เข้าปารีสไป ก็แล้วแต่ว่าถนัดอันไหน ผมก็ต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงเพราะว่าผมไม่สามารถไป <laughs> ข้ามทะเลไปข้ามช่องแคบอังกฤษขึ้นฝั่งของนอร์มันดีตรงนี้ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนบุกผ่านตัวเบลเยียมไปเลยก็ เราก็จะให้ตัวหน่วยนี้เนี่ยกลายเป็น ไบเดนเรียบร้อยแล้วก็ ทำเป้าหมายสงครามเรียบร้อยแล้วเราก็ประกาศสงครามใส่เบลเยียม แล้วเราก็ลุย เราก็จัดการตัวของฝรั่งเศสไปเรียบร้อยซึ่งความจริงถ้าเกิดทำเร็วเนี่ยก็จะจบสงครามเลยแต่ว่าผมปล่อยนานเกินไปแคนาดาไปยึดตัวอเมริกา ผมก็ต้องมาจัดการแคนาดาอีก ก็ตอนนี้ผมก็พยายามจัดการแคนาดาอยู่ก็ปวดหัวหน่อยเพราะว่าผมก็ ไม่น่าใช้เวลาเยอะไปด้วย แต่ว่าที่ปวดหัวกว่านี้ก็คือจะมีตัว อินเดียมันเป็นมหาอำนาจ ผมไปเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งก็คราวนี้ไม่เน่ามารอบที่แล้วนะแต่ว่า ผมไปส่งคนไปยืนดันตัวของตัวแคนาดานิดนึงก็เอาพวกหน่วยเคลื่อนที่เร็วแล้วก็หน่วยพวกของทหารจากเมืองขึ้นเราก็มายืนกันแคนาดาไป ก็ช่วยนิดนึงแล้วก็ผมก็ เริ่มประกาศสงครามตรงนี้ผ่านทางตัวของเบลเยียมก่อนแล้วก็มี10หน่วย ยืนรอบุกขึ้นฝั่งอังกฤษเลยแล้วพอบุกขึ้นฝั่งอังกฤษเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้มีอย่างน้อยหนึ่งหน่วยยืนกันท่าเรือไว้แล้วก็ที่เหลือ วนกลับมาตรงเบลเยียมแล้วก็พยายามดันเข้าปารีสให้ได้ก็ตอนนี้ ถ้าอินเดียไม่กลายเป็นมหาอำนาจอีกรอบหนึ่งก็น่าจะชนะเลยนะหวังว่า โอเคเรียบร้อยไปสำหรับตัวของสงครามกับพันธมิตร ก็ หลักๆก่อนเลยจัดการยึดตัวฝรั่งเศสก่อนอย่าให้คนอื่นมาเอาไปได้ก็เอาปารีสตรงนี้ฝรั่งเศสอย่าลืมตัวของตรงเกาะคอร์ซิกาตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันนับเป็นฝรั่งเศส mainland ด้วย ก็เอาตรงนี้ด้วย แล้วก็เรียบร้อยไปครับสำหรับสงครามผมก็ไปยึดตัว พื้นที่ในยุโรปมา ก็น่าจะได้นะ หวังว่ามาแล้วครับสำหรับตัวของ Sunrise Invasion ก็ในฐานะญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ต้องไปยึดเม็กซิโกก่อนที่จะเอาพื้นที่ชายฝั่งใน ทวีปยุโรปก่อนปี 1945 ก็เสร็จแล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ต่อไปตัวของ ภารกิจของอะไรวะ Tour de France ก็คือเราต้องมีจักรยาน 20 หน่วยในฝรั่งเศส เราก็ผมไปทำตัวของโฟกัสตรงนี้ เป็นปลดล็อกหน่วยจักรยานแล้วก็จะเอาไปทำตัวของตรงนี้ดีไซน์ แล้วก็ สร้างใหม่ แล้วก็จักรยานอยู่ในตัวนี้ จักรยานเนี่ยมีอันเดียวก็พอเพราะว่าเขาไม่บอกว่าเราต้องครบเราต้องมีจักรยานกี่อัน มีอันเดียวก็พอ ก็เรียบร้อยไปเราก็จะเลือกมา ทั้งหมดนี้ มาตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนพวกเขากลายเป็นจักรยาน ก็จักรยานนี่ แล้วก็เรียบร้อยไปสำหรับ Tour de France ก็ย้ำอีกทีนึงก็เราสามารถเล่นเป็นประเทศอะไรก็ได้แล้วก็มีหน่วยจักรยานเนี่ยอย่างน้อย20หน่วย ซึ่งก็ต้องอะไร ต้องมีอุปกรณ์ครบด้วยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ฝรั่งเศสซึ่งเรายึดทั้งหมดก็ทั้งตรงประเทศฝรั่งเศสและก็ซิก้าตรงนี้ ตรงอื่นตรงนี้ไม่นับนะเราไม่เกี่ยว ก็เรียบร้อยไป แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวของ Tojo Shot First ซึ่งเราก็รอจนกว่าเราจะวิจัยตัวระเบิดนิวเคลียร์เสร็จแล้วเราก็ถึงจะทำตัวนั้นไป ก็ระหว่างที่รอเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรก็ได้แล้วเพราะว่าเราก็จัดการ <laughs> ไปหมดแล้วทุกอย่าง เราก็กลับมาจัดการจีนก็ได้เพราะว่า มันมาพังโรงงานผมไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องโดน ผมก็ได้ไปทำตัวของโฟกัสมาโคโปโลบิดเพื่อโจมตีตัวของจีนแล้วก็ยึดจีนระหว่างที่รอนิวเคลียร์อยู่ก็ดูเหมือนว่าตัวของ เมาเซตุงเนี่ยก็ ประกาศสงครามใส่จีนเชียงไคเซ็ก แล้วก็ตัวของจีนเมาเซตุงเนี่ยก็ไปเข้าร่วมคอมิเทิร์น ซึ่งตอนนี้ ยิ่งยุ่งกว่าเดิม แต่ก็ มีอีเวนต์นึงขึ้นมาครับผมหนังสือพิมพ์บอกว่ามีเครื่องบินญี่ปุ่นเนี่ยไปโจมตีพวกเรืออเมริกาแล้วก็เรืออังกฤษที่พยายามพยพพวกของประชากรอังกฤษในจีนอยู่ แล้วก็รัฐบาลอังกฤษแล้วก็รัฐบาลอเมริกาประท้วงรัฐบาลญี่ปุ่น รัฐบาลอเมริกา แล้วก็เรียบร้อยไปสำหรับของตัวจีนก็ยึดพื้นที่ตรงขอบนอกมาเพราะเอาตัวทรัพยากรแล้วก็ปล่อยตัวด้านในเป็นหุ่นเชิดเรา ก็ต้องแบ่งกับตัวของโซเวียตไอตัว จีนคอมมิวนิสต์นิดนึงด้วย ก็ เดี๋ยวค่อยจัดการตรงนี้ทีหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยในฝั่งอักษะเราก็ไปสู้กับตัวของโซเวียต ซึ่ง ผมอยากให้โซเวียตชนะนะ <laughs> เพราะว่าผมอยากลองจะจบคลิปนี้1-1กับโซเวียตดูน่าสนุก <laughs> น่าจะสนุก แล้วก็แต่ผมไม่ได้ไปช่วยอักษะนะ เพราะว่ายังไงเราก็ผมขี้เกียจเดินข้ามไซบีเรียไปฝั่งนู้น ผมก็เลยลงไปจัดการตัวของอินโด แล้วก็ ที่เหลืออยู่ของพันธมิตรเท่านั้นเอง ข้ามมาปี 1945 ก็ตามที่คาดไว้ครับ ตัวของโซเวียตก็แพ้ไป แล้วก็ความจริงโซเวียตก็ไม่ได้โดนยึดนะครับ โซเวียตแค่โดนไล่ในประเทศมาอยู่บนเกาะตรงนี้แทน ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าตอนนี้โซเวียตก็ประกาศสงครามใส่ตัวเยอรมันอีกรอบหนึ่ง ก็ คิดอะไรของมึงวะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ตัววิจัยของผมก็ใกล้เสร็จแล้วนิวเคลียร์ 46 วัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าประเทศที่เราปล่อยอิสระเนี่ยมันจะได้ตัวเทคโนโลยีของเราไปไหม ก็ผมก็จะปล่อยตอนนี้เลย ก็ตัวของอเมริกา อเมริกาก็อยู่ตรงก็อเมริกาตรงนี้ปล่อยประเทศ ปล่อยเป็นอิสระไม่ใช่หุ่นเชิดอย่าลืมนะครับ <laughs> มันต้องกดยึดมาอีก แล้วก็ ปล่อยออกไป แล้วก็ปล่อยออกไปเรียบร้อย แล้วก็เขาผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเทคโนโลยีเดียวกับเราไหมนะ แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ เราก็ทำมาแล้วสงครามเข้าเลย ระหว่างที่ผมนั่งรอจนกว่าผมจะวิจัยนิวเคลียร์เสร็จเนี่ยผมก็ไป ยึดพื้นที่เพิ่มมานิดนึงนะแต่ว่าแล้วก็จำได้ไหมครับที่ผมไปสู้กับจีน แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เครื่องบินเราไปจมเรือปาเนของอเมริกาเนี่ย อเมริกาเรียกร้องให้เราชดใช้ค่าเสียหาย 5 ปีมาแล้วครับ 5 ปีมาแล้ว เป้าหมายสงครามผมใส่อเมริกาก็เสร็จเรียบร้อย อยู่นี่แล้วก็ผมก็ไปเช็คมาแล้วว่าตัวเทคโนโลยีของอเมริกาเนี่ยที่เราเพิ่งปล่อยไปก็ไม่ได้ใช้กับของเรา ใช้ของเขาตอนนี้เพิ่งโดนยึดไปก็ไม่มีปัญหามาก ก็เรา เรียบร้อยตรงนี้ไปแล้วก็ ถึงเวลาประกาศสงครามแล้วก็ไป เครื่องบินพร้อมทุกจุด ความจริงผมอยากใช้คอนโซลสั่งปิดตัว GUI ไปนะแต่ว่าทำไม่ได้ไม่มีคอนโซลก็นับถอยหลังครับผม อะไรของมึงเนี่ย ฉากจบสวยๆขอถ่ายฉากจบดีๆยังบั๊กได้อีกนะฮะ ก็เราก็เรียบร้อยไปครับสำหรับตัวของโทโจยิงก่อนก็ ในฐานะประเทศญี่ปุ่น ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่เมืองคอของอเมริกาให้ได้ก่อนที่อเมริกาจะวิจัยตัวของอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จ ก็เรียบร้อยไป เดี๋ยวผมขอทิ้งใหม่รอบหนึ่ง ดีขึ้นเยอะเลย ก็เรียบร้อยไปครับสำหรับตัวของ3 achievement ของญี่ปุ่น เดี๋ยวผมขอเชิญตัว ตกใจหน้า เดี๋ยวเชิญตัวแคนาดาเข้าสงครามก่อน แล้วก็ยึด อเมริกา ก็เรียบร้อยไปครับสำหรับตัวของ achievement 3 อัน Tojo Shot First Tour de France แล้วก็ Sunrise Invasion ก็ถ้าคนไหนว่างไม่มีอะไรทำจริงๆเนี่ยก็สามารถทำ3ตัวนั้นไปได้ แล้วก็ ถ้าเกิดเขาก็ พาดอกเนี่ยแก้บั๊กตัวของรวมกองทัพเรือข้ามเขตที่ไปไม่ถึงได้เนี่ยก็ทำเหมือนเดิมก็คือไป แทนที่จะไปทางเนเธอร์แลนด์กันเนี่ยเราก็กระโดดข้ามเกาะฮาวายไปขึ้นฝั่งเม็กซิโกนั้นแทนไม่เป็นไร แต่ยังไงเนี่ยคลิปนี้ผมคงต้องจบลงเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อยากเห็นผมทำ achievement พวกนี้อีกก็สามารถกดไลค์คลิปนี้พิมพ์ในคอมเมนต์ได้ว่าอยากเห็นผมทำอะไรแล้วก็ subscribe ช่องได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตรงไหนดีตรงนี้ สวัสดีครับ